สลามและสวัสดี ปลูก พุทรานมสด ปลูกได้1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ก็ เจริญเติบโตได้ดีครับ แตกยอดใหม่แล้วครับนี่กำลังแตกอยู่ครับ ทดลองปลูก พุทรานมสด เรามาดูลักษณะใบ พุทรานมสด ใบเล็ก ค่อนข้างยาว ปลูกได้1 อาทิตย์ก็ เจริญเติบโตได้ดีครับ เรามาเปรียบเทียบพุทรา นมสดกับพุทราจัมโบ้ครับ นี่ลักษณะใบพุทราจัมโบ้ จัมโบ้ก็ ใบก็จะใหญ่นิดนึงกว่าของนมสดครับ นี่ก็ เรามาเปรียบเทียบครับ ขนาดต่างกันครับ พุทรานมสดกับพุทราจัมโบ้ มีข้อแตกต่างกัน ต้นก็ตอนกินครับ ทาบกิ่ง นี่ดู ทาบกิ่งครับ ทาบกิ่ง ต้นเล็กนิดเดียว แต่ พุทราจัมโบ้ ปลูกที่ไหนก็ขึ้นครับ ลักษณะใบก็ต่างกัน เรามาปลูกพุทราจัมโบ้กันเลยครับ